เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by ซิโก้สไตล์ประจำวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยชายผู้บ้าคลั่งบอลไทยครับ เราดูข่าวบอลไทยวันนี้กันดีกว่านะครับผมว่ามีข่าวอะไรที่น่าสนใจกันบ้างครับวันนี้ เปิดโฉม สิบเอ็ด ผู้เล่นทีมชาติไทยในดวงใจของดุสิตเฉลิมแสน แข้งไทยหนึ่งเดียวจากเจลีกติดทีม โดยโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนนะฮะผมอดีตแบ็กซ้ายดาราเอเชียนะฮะได้เผยโฉมผู้เล่นสิบเอ็ดตัวจริงทีมชาติไทยในดวงใจของเขา พร้อมยกธีราทรบุญมาทันแบ็กซ้ายจากเจลีกโยโกฮาม่าเอฟมารินอสเหนือกว่าตนและเป็นนักเตะที่ดีที่สุดของเมืองไทยในตอนนี้ โดยการเปิดโฉม สิบเอ็ด ผู้เล่นทีมชาติไทยดวงใจนั้นของดุสิตเฉลิมแสน แข้งไทยหนึ่งเดียวจากเจลีกติดทีมภายใต้ระบบการเล่น สี่ สาม สาม โดยมาเริ่มจากผู้รักษาประตูกันก่อนดีกว่านะครับ เริ่มจากคนที่หนึ่งชัยยงขำเปี่ยมเลือกพี่ยงเพราะ character ความเป็นผู้นำของพี่แกฝีมือการเซฟประตูช่างยอดเยี่ยมเสียเหลือเกิน และมีการตัดสินใจที่ดี สมัยที่ผมเล่นอยู่กับสโมสรตำรวจนั้น แกก็มีส่วนสำคัญพาทีมประสบความสำเร็จอีกมากมาย ต่อมาคนที่สองเซนเตอร์ฮาฟ ก็เลือกเป็นนาทีทองสุกแก้วนะครับ แล้วก็อำนาจเฉลิมชวลิต โดยที่ปลื้มทั้งสองคนนั้นก็ปลื้มมานานแล้วเหมือนกันนะฮะ เพราะถือเป็นนักเตะที่ดีของเมืองไทย ทำให้ตัดสินใจเลือกคู่นี้ ต่อมาแบ็คขวาก็จะเป็นกฤษดาเพียรดิตนะฮะ คนนี้ไม่ต้องพูดเยอะมากมาย เห็นเห็นกันอยู่ เคยเห็นกองหลังเลี้ยงหลบกองหน้าไหมล่ะครับ คนนี้เนี่ยฮะสามารถทำได้ ต่อมาเป็นแบ็คซ้ายก็ต้องยกให้กับเจ้าอุ้มธีราทรบุญมาทัน ไอ้ซ้ายปีศาจนั่นเอง ผมไม่เลือกด้วยตัวเองนะ เพราะต้องยอมรับเลยว่าผมก็สู้อุ้มไม่ได้ ตอนนี้เขาไปไกลมากจริงๆ ได้แชมป์เจลีก ผมคิดว่าตอนนี้เขาเป็นนักเตะที่ดีที่สุดของเมืองไทย และเป็นนักเตะชั้นนำของเอเชียไปเป็นที่เรียบร้อย ต่อมากองกลาง วรวรรณชินตะวนิช ก็ไม่ต้องพูดถึงคุณภาพของคนนี้เลยนะฮะ ผมชอบแกตั้งแต่ราชประชาแล้ว แถมแกยังไม่เคยเล่นต่างประเทศด้วยซ้ำไป พอมาเป็นโค้ชผมก็ชอบสไตล์การทำทีมของแกอีกด้วย แล้วก็เฉลิมวุฒิสง่างาม คนนี้ผมก็ชอบมากที่เลือกใส่เบอร์สิบเจ็ดในทีมชาติไทย เพราะชอบพี่หนุ่ยสมัยแกเป็นนักเตะ แกวางบอลแม่นซะจริงๆ และยิงไกลได้ดีมากเลยนะ และคนที่สามนั้นก็จะเป็นธชตวันศรีปานหลายคนคงไม่ทันนะฮะ หรือว่าคงทันก็ไม่รู้ คนนี้เก่งจริงนะครับ บอลอยู่กับเท้าทีไรเสียบอลยากมากทุกที ต่อมาเรามาดูกองหน้ากันดีกว่า กองหน้าจะมีใครกันบ้าง เริ่มจากปิยพงษ์ผิวอ่อน ก็ผมเชื่อว่าแกเป็นไอดอลของหลายคนเลยทีเดียว แกเป็นกองหน้าระดับตำนานของเมืองไทยเลยนะ เคยไปเล่นที่ต่างประเทศ และก็ประสบความสำเร็จมามากมายแล้ว กองหน้าอีกหนึ่งคนนะครับ ประทีปปานขาว ตอนเด็กๆไปดูบอลที่ทหารอากาศยุครุ่งเรือง เล่นแล้วชอบมากครับ ปลื้มแกด้วย แกมีความคล่องแคล่วว่องไว รวดเร็วดี แถมได้เล่นกับแกด้วยนะ ก่อนที่แกจะแขวนสตั๊ดไป และคนสุดท้ายนะครับผมเป็นคนนี้เลย วิทูลกิจมงคลศักดิ์ เคยเล่นกับแกที่สโมสรตำรวจ แกถือว่าเป็นนักเตะอัจฉริยะมากๆเลยนะ มากด้วยพรสวรรค์ และการยิงประตูที่คมกริบมากเลยนะครับ นี่ก็เป็น สิบเอ็ด นักเตะในฝันตัวจริงของทางโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนคนนี้นะฮะที่เขาได้วาดฝันไว้ว่าถ้าเกิดทีมชาติไทยในฝันของเขานั้นจะต้องเป็นใคร ต้องเป็นเราบุคคลนี้เลยครับสุดยอดจริงๆนะฮะที่สุดยอดจริงๆถ้าวันหนึ่งพวกเขาหวนกลับมาได้นะครับผมจะเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะผมบอกไว้เลยงานนี้ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เจชวนตองไลฟ์สดก่อนคอหาแข้งรุ่นพี่อีกเมือง โดยความเคลื่อนไหวของบรรดานักเตะไทยที่ค้าแข้งอยู่ประเทศญี่ปุ่นหลังจากที่ศึกฟุตบอลเจลีก สองพันยี่สิบ ประกาศเลื่อนออกไปฟาดแข้งในช่วงเดือนพฤษภาคมเนื่องจากสถานการณ์เชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ยังไม่หยุดการแพร่ระบาดนะฮะทำให้แต่ละสโมสรมีการปล่อยผู้เล่นในพักผ่อนในช่วงนี้ โดยล่าสุดเมสซี่เจหรือว่าเจ้าเจชนาธิปสงกสินเพลย์เมเกอร์ของทางคอนซาเลซัปโปโรนะฮะได้ทำการไลฟ์สดผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวของตนเองพร้อมด้วยเพื่อนร่วมทีมอย่างเจ้าตองสั่งกวินธรรมสัจจนันท์ผู้รักษาประตูวัย สามสิบ ปีโดยทั้งสองคนนั้นกำลังเดินทางไปรับประทานอาหารที่ในร้านย่านจังหวัดฮอกไกโดกับเมนูข้าวผัดกะเพราไข่ดาวนะฮะโดยมีที่สั่งทิวาพลสังกพันธ์ล่ามของทั้งสองคนเป็นผู้พามา ทั้งนี้ขณะเดินทางถึงที่ร้านชนาธิปได้กดโทรวิดีโอคอลไปหารุ่นพี่ที่ค้าแข้งอยู่ที่ญี่ปุ่นต่างเมืองนะฮะอย่างโกอุ้มธีรทรบุญมาทันแบ็กซ้ายจากโยโกฮาม่าเอฟมารินอสที่ไม่มีโปรแกรมการฝึกซ้อมเช่นกันโดยทั้งสามคนนั้นได้พูดคุยกันแบบหยอกล้อแซวกันในมานะฮะในสไตล์พี่น้องซึ่งใช้เวลาเกือบสิบนาทีเลยทีเดียวโดยก่อนจะร่ำลาวางสายกันออกไป สำหรับทางคอนซาเลซัปโปโรนะฮะต้นสังกัดของชนาธิปสงกสินและกวินธรรมชนันออกสตาร์ทเกมแรกด้วยการบุกไปแพ้คาชิวะเรโซไปสองต่อสี่ขณะที่แชมป์เก่าโยโกฮาม่าเอฟมารินอสทีมของเจ้าอุ้มนะฮะหรือว่าอุ้มสั่งก็เปิดบ้านพ่ายกัมบะโอซาก้าไปหนึ่งต่อสองเช่นกันครับนะฮะเป็นแต่ว่างานนี้ก็ไม่ได้ออกไปไหนนะผมไปกินแล้วก็นอนแล้วก็เที่ยวแล้วก็พักผ่อนนะฮะสัดส่วนมากนะครับผมก็ใช้ชีวิตให้ปลอดภัยกันด้วยก็แล้วกันนะฮะทุกคนก็เป็นห่วงพวกพี่เหมือนกันนะครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ ดังวันลำชวนทุกคนอยู่ที่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติได้ไหม โดยดังวันลำนั้นขอเป็นอีกหนึ่งพลังนะครับผมที่ชวนทุกคนอยู่แต่บ้านหยุดเชื้อช่วยโลกเพื่อช่วยลดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เชื่อว่าทุกคนจะผ่านวิกฤตการณ์นี้ไปด้วยกันอย่างแน่นอน โดยนายด่านกิเลนพยอง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดดังวันลำคนนี้ได้ออกมาแสดงพลังเพื่อช่วยรณรงค์ในการลดการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า ถือเป็นอีกหนึ่งพลังเพื่อให้กำลังใจตนเองนะฮะรวมถึงแฟนกีฬาและก็คนไทยทุกคนให้อดทนและพร้อมใจให้ความร่วมมือกับมาตรการต่างๆที่ออกมาเพื่อร่วมกันฝ่าวิกฤตการณ์ครั้งนี้ไปให้จงได้ We Fight as One กำลังใจจากนักเตะ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดถึงแฟนบอลทุกคนจากสถานการณ์เชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นี้ที่กำลังระบาดอยู่ในขณะนี้ผู้เล่นกิเลนพยองจึงได้ออกมาส่งข้อความผ่านอักษรนะฮะเพื่อบอกกล่าวผ่านสื่อของสโมสรถึงความตระหนักในการต่อสู้กับโรคร้ายที่เราต้องเผชิญเหมือนก้าวหมายเลขหนึ่งของเมืองทองส่งกำลังใจถึงแฟนๆด้วยคำว่า Stay home stay safe หรือจะเรียกเป็นภาษาเวียดนามเลยว่าโอยาอันตวงอยู่บ้านหยุดเชื้อช่วยโลกนะครับหวังว่าการต่อสู้กับไวรัสตัวร้ายนี้จะยุติลงในเร็ววันแล้วเราจะผ่านมันไปได้ด้วยดี ติดแฮชแท็กนะฮะ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ด นี่ก็เป็นคำพูดของดังวันลำผู้นี้นี่เองนะฮะที่ได้บอกว่าทุกคนช่วยกันนะครับผมแล้วมันจะผ่านไปได้ด้วยดีนะฮะ Stay home stay safe จัดไปครับพี่น้อง เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ง่วนและโอ่งโชว์สปิริตพบประธาน บี จี เสนอขอลดเงินเดือนของตนเอง โดยในสภาวะที่ไวรัสโควิด สิบเก้า แพร่ระบาดไปทั่วโลกขณะนี้ทำให้ฟุตบอลลีกของทุกประเทศถูกแช่แข็งเป็นที่เรียบร้อยรวมถึงฟุตบอลลีกของประเทศไทยที่แม้จะกำหนดวันแข่งขันมาแล้วในวันที่สองพฤษภาคมนี้แต่ก็ยังไม่วายนะฮะต้องยืนยันก่อนว่าจะสามารถแข่งขันได้ต่อไปหรือไม่ทำให้แต่ละสโมสรยังไม่มีรายได้เข้ามาแต่ต้องจ่ายเงินเดือนนักเตะและสตาฟโค้ชเกือบทุกๆเดือน ล่าสุดทางสโมสร บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะครับหนึ่งในบิ๊กทีมของไทยลีก โดยโค้ชง้วนสุรชัยจตุรพัฒน์พงศ์ผู้อำนวยการฟุตบอลของสโมสรและโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทีม ได้แสดงสปิริตขอเข้าพบกับนายประวินพิรมภักดีประธานสโมสร บี จี ปทุมนะฮะเพื่อขอลดเงินเดือนในช่วงที่ลีกยังเจอกับวิกฤตการไวรัสโควิด สิบเก้า อยู่ณขณะนี้ โดยเรื่องนี้บิ๊กปี๊บนะฮะประวินพิรมภักดีประธานสโมสร บี จี ปทุมนั้นก็ได้เปิดเผยมาว่าทั้งโค้ชง้วนและโค้ชโอ่งก็ได้เข้าพบกับตนจริงและทั้งคู่ได้เสนอมาว่าอยากช่วยผ่อนเบาภาระค่าใช้จ่ายของสโมสรโดยการขอลดเงินเดือนของตนเองในช่วงที่ยังวิกฤตอยู่เพราะเข้าใจดีว่าสโมสรมีแต่ค่าใช้จ่ายแต่ยังไม่มีรายรับเข้ามาเลย โดยเขาได้บอกว่าการพูดคุยในครั้งนี้เรายังไม่ได้พูดคุยกันลึกถึงเรื่องรายละเอียดว่าจะเป็นในรูปแบบไหนโดยจะลดเงินเดือนในช่วงนี้ไปเลยกี่เปอร์เซ็นต์ จนกว่าจะกลับมาเตะต่อหรือจะพักเงินเดือนที่ลดไปแล้วไปชดเชยในช่วงที่บอลกลับมาเตะได้ส่วนนี้ต้องคุยกันอีกที โดยประธาน บี จี ปทุมนะฮะยังเผยต่ออีกว่าตนต้องขอขอบคุณทั้งสองคนที่ได้แสดงสปิริตที่อยากจะช่วยสโมสรในช่วงนี้เราคงต้องมาคุยกันอีกทีว่าจะเป็นแบบไหนรวมถึงเรื่องเงินเดือนของนักเตะคงให้เข้าไปหารือกันว่าใครอยากจะเสนอตัวช่วยเหลือสโมสรหรือไม่แต่ให้เราไปบังคับใครก็คงไม่ได้แล้วแล้วแต่ความสมัครใจของพวกเขาเมื่อได้ข้อสรุปของนักเตะแล้วก็คงมาคุยกันทั้งหมดอีกครั้งมาว่าแนวทางจะออกมาเป็นเช่นไรซึ่งผมเชื่อว่าทุกสโมสรต้องเจอผลกระทบตรงนี้ทั้งหมดเพราะมีแต่รายจ่ายที่ต้องจ่ายทุกเดือนแต่รายรับไม่เข้าแม้แต่บาทเดียวแต่จะให้เราไปบังคับลดเงินเดือนคงไม่ใช่อยู่แล้วเอาเป็นว่าอยู่ที่นักเตะและก็สตาฟโค้ชจะหารือกันก็แล้วกันแล้วค่อยเอาข้อสรุปมาคุยกับสโมสรอีกครั้งเพื่อหาทางที่ดีที่สุดต่อไปประธาน บี จี นะครับได้กล่าวในทิ้งท้ายนั่นเอง ส่วนด้านโค้ชง้วนสุรชัยจตุรพัฒน์พงศ์ผู้อำนวยการฟุตบอลของสโมสร บี จี ปทุมยูไนเต็ดก็เผยถึงเหตุผลที่เสนอตัวขอให้ลดเงินเดือนพร้อมกับโค้ชโอ่งบอกว่าผมกับโอ่งเราคุยกันแล้วว่าอยากจะช่วยเหลือสโมสรในช่วงนี้ที่มันเกิดความวุ่นวายและก็วิกฤตนี้ไม่รู้ว่าจะกลับมาแข่งต่อได้หรือไม่สโมสรเองก็มีภาระค่าใช้จ่ายเยอะแยะเราก็อยากจะเสนอตัวช่วยแบ่งเบาภาระแม้จะไม่มากแต่ก็อยากจะช่วยเหลือในภาวะวิกฤตแบบนี้ส่วนนักเตะก็คงจะต้องไปถามความสมัครใจกันอีกครั้ง สำหรับพวกฐานเงินเดือนสูงแล้วก็พอมีเงินเดือนเก็บนะฮะอยากจะช่วยเหลือสโมสรกันไหมตรงนี้ต้องไปคุยกัน นี่นะผมก็เป็นคำพูดของทางโค้ชง้วนและก็โค้ชโอ่งนะฮะ ที่เขาทั้งสองคนได้ตกลงกันแล้วว่าเขาจะช่วยเหลือสโมสรนะฮะให้ผ่านวิกฤตนี้ไปก่อนแล้วค่อยกลับปกติก็เป็นได้นะครับนะฮะแสดงว่านักเตะหลายๆคนหรือว่าคนหลายๆคนที่อยู่ในสโมสรนะครับก็อาจจะมีส่วนร่วมในครั้งนี้ก็เป็นได้นะฮะแล้วแต่ความสมัครใจเพราะว่าทางประธานบิ๊กปี๊บก็ไม่ได้บอกว่าแล้วแต่ทุกคนนะฮะตกลงกันมาแล้วผมจะฟังพวกคุณประมาณนี้นะครับก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรนะฮะหลายๆสโมสรก็มีผลกระทบเช่นกันครับก็ขอให้วิกฤตนี้ผ่านไปได้โดยเร็ววันที่สุดนะครับสู้ๆนะฮะทุกๆคน และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by ซิโก้สไตล์ประจำวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยเฉพาะครั้งบอลไทยครับ